22ค่ะวันที่22 22มีนา2563วันที่22นะคะ ใครสนใจหน่อไม้ฝรั่งนะคะ สดๆนะคะ สั่งได้นะคะ สั่งได้ อันนี้พร้อมส่งค่ะ อันนี้พร้อมส่งนะคะ พร้อมส่ง พร้อมส่งพี่น้องมื้อนี้วันที่22เด้อ อิตาลีตายไป มื้อละสิเข้าไปมื้อละ800คนละเด้ออิตาลีสิ มันบ่พะเนี่ยเล็ก ของเราลาสไลด์บ่เอ๊ะ poco poco finito ok ok a posto ลาซะsì sì พะเนี่ยเล็กว่าเอากาแฟบ่พะนะ มีแล้วโนโต เว้ย สู้กันต่อไปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันที่23มีนาคมเด้อ ให้โควิดหายไปจากโลกนี้ไวๆเด้อผู้ใดก็เลยสู้กันไป หน่อไม้ข่อยก็มาพร้อมโควิดนี่สิตั้งชื่อหน่อไม้ปีนี้ว่าหน่อไม้โควิดเด้นี่ สู้กันไปพี่น้องสู้กันไป อดทนไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ปัญหาพี่น้อง อันนี้บ่แม่นโควิดเด้อ อันนี้ปัญหาคือ มันหนาว สภาพหน่อไม้ฝรั่งก็สิสุกแบบนี้ คือจั่งเขาในช่องฟิต นี่ค่ะ หน่อไม้ฝรั่งก็สิสุกแบบนี้อยู่ในสวน มันสิสุกแบบนี้เลย สุกคือจั่ง ที่ใหม่แบบนี้ใหม่คือจั่งเราเอาหน่อไม้ฝรั่งนี่ เข้าไปแช่ในช่องฟิต ค่ะ อันนี้ปัญหาของ มันหนาวเด้อ มันหนาวหลายเมื่อคืนหนาวจนเป็นน้ำแข็งอะหน่อไม้ฝรั่งเป็นน้ำแข็ง แต่ว่าบ่เบิดดอกค่ะ เป็นบางส่วนนิดหน่อย อันดีก็มีแต่ว่าอันบ่ดีอันมันหนาวหลาย มันหนาวคักหลายนี่ก็สิเป็นลักษณะนี้ หน่อไม้ฝรั่งอันนี้คือปัญหาหนาวเด้อของความหนาวเด้อค่ะ ความหนาวบ่แม่นโรคโควิดเด้อ <laughs> มันมากับโควิดคือความหนาวนี่ นั่นนี่มันหนาว มันมากับโควิด <laughs> คือความหนาวหนาวจนหน่อไม้ฝรั่งนี่เป็นจั่งซี้